ช่วงนี้มาติดตามสถานการณ์ในต่างประเทศกันบ้างนะคะ ประธานาธิบดีบารักโอบามา ผู้นำคนปัจจุบันของสหรัฐค่ะ ก็เตรียมพบกับนายโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ในวันนี้ เพื่อที่จะหารือเรื่องการมอบอำนาจการบริหารประเทศ ประธานาธิบดีบารักโอบามาของสหรัฐจะพบกับนายโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีคนต่อไปที่ทำเนียบขาวในวันนี้ เพื่อพูดคุยเรื่องการส่งมอบอำนาจการบริหารประเทศให้กับผู้นำคนใหม่หลังจากที่ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีโอบามาได้ออกมากล่าวแสดงความยินดีและสนับสนุนความสำเร็จของนายทรัมป์ในการขึ้นเป็นผู้นำประเทศ และทำให้อเมริกาเป็นหนึ่งเดียว ด้านนายจอร์จ เออร์เนส โฆษกประจำทำเนียบขาวแถลงว่า ประธานาธิบดีโอบามามีความจริงใจที่จะทำให้การส่งมอบอำนาจและงานบริหารต่างๆ เป็นไปอย่างราบรื่น แม้ว่าก่อนหน้านี้นายโอบามาจะเป็นผู้รณรงค์คัดค้านอย่างรุนแรง ไม่ให้ชาวอเมริกันเลือกทรัมป์ขึ้นตำแหน่งประธานาธิบดีก็ตาม ซึ่งในการพบกันครั้งนี้ นางเมลาเนียภรรยาของนายทรัมป์จะได้เข้าพบกับนางมิเชลโอบามา สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งที่บ้านพักครอบครัวประธานาธิบดีภายในทำเนียบด้วย